ค่ะ เป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ หก นะคะ เออชื่อธัญธิดาค่ะ มาจากโรงพยาบาลรามาธิบดี วันนี้จะมาสาธิตการเออฉีด Adrenaline ค่ะในคนในผู้ป่วยที่มีอาการแพ้รุนแรงค่ะ อย่างแรกเลยอะค่ะ เมื่อพบผู้ป่วยที่มีอาการแพ้รุนแรงนะคะ เราจะแนะนำให้จัดท่าของเขาก่อน ก็คือในในผู้ป่วยที่มีอาการแพ้รุนแรงเนี่ย เขาจะมีระบบหมุนเวียนเลือดที่ไม่ดี ดังนั้นเราก็จะแนะนำให้เขานอนก่อนค่ะ แล้วพอเขาพร้อมที่จะฉีด Adrenaline แล้วค่ะ เราก็จะทำการดูตำแหน่ง ซึ่งซึ่งตำแหน่งอะค่ะจะอยู่บริเวณต้นขาด้านนอกแบ่งเป็น สาม ส่วนค่ะ แล้วเราก็จะเอาตำแหน่งตรงกลางก็คือประมาณตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเอาตัว Adrenaline นะคะออกมาจากในกล่องดินสอที่ทางแพทย์เตรียมไว้นะคะ แกะออกมาเสร็จแล้วก็ดึงดึงเข็มออกจากปลอกค่ะ แล้วก็ทำการ วางแล้วก็ทำการฉีดอะค่ะ ไปจนมิดเข็มตรงตำแหน่งที่วางไว้อะค่ะ แล้วพอฉีดจนมิดเนี่ยเราก็ลองดูดออกมาก่อนว่ามีเลือดไหม ถ้าไม่มีเลือดอะค่ะ ก็คือกดไปจนสุดค่ะ เสร็จแล้วก็นำออก จากนั้นสังเกตอาการแล้วก็พามาโรงพยาบาลทันทีค่ะที่เด็กโตนะคะ มีอาการของการแพ้รุนแรง แต่ว่ามีสติสัมปชัญญะดีนะคะ แล้วก็มีอาการกลัว เราอาจจะให้เขาเนี่ยกอดผู้ปกครองไว้จัดท่านั่งอะค่ะแบบนี้ แล้วก็ฉีดที่บริเวณตำแหน่งเดิมค่ะ ตรงที่ด้านด้านข้างของขาแล้วก็ด้านหน้าค่ะเหมือนเดิม
สำหรับ Tip and Trick ของการฉีด Adrenaline prefilled นะครับ ข้อที่ หนึ่ง ก็คือถ้าสมมติว่าเราไม่แน่ใจว่าคนไข้แพ้รุนแรงหรือเปล่า เช่นมีอาการ สอง ระบบแบบกำกวมไม่ชัดเจน เราควรจะรักษาแบบแพ้รุนแรงไปเลยโดยการฉีด Adrenaline prefilled นะครับ อย่างที่ สอง ก็คือหลังจากที่เราฉีด Adrenaline prefilled ไปแล้ว แล้วคนไข้อาการไม่ได้ดีขึ้นชัดเจน แต่เรายังสงสัยแพ้รุนแรงอยู่ เราสามารถฉีด Adrenaline prefilled ตัวที่ สอง ได้นะครับ อย่างที่ สาม ก็คือถ้าคนไข้ฉีด Adrenaline prefilled ไปแล้ว ทุกคนจำเป็นจะต้องไปที่โรงพยาบาลนะครับ สามารถโทรเรียก หนึ่งหกหกเก้า เพื่อรถเพื่อเรียกรถโรงพยาบาลไปรับได้